วันนี้เราจะมากินมะยมกันนะครับ เดี๋ยวได้โชว์ดิมะยมนะครับ ห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอา one two three
อืม
อืมโอ้โห ไม่มีหน้าเปรี้ยวสักคนเลยครับ อืมเอาวินนะเนี่ยอาปากดูดิโอ้โห โอ้โห ไม่เปรี้ยวเลยครับ โอ้โหมีชาเหลือแต่เม็ดครับ
เมล็ดนะคะ
อื้อหือไม่มีใครเปรี้ยวสักคนเลยครับ โอ้โห ชนะเลิศทั้งสองคนไม่เปรี้ยวเลยไว้ยอะไรนะ อะไรติด ไว้โอเคครับ สุดยอดมาก ไม่มีใครเปรี้ยวเลยครับ โอ้โห เก่งมาก